สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junk with Jeab ค่ะ จะเป็นพนักงานบริษัททำงานประจำตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็นเอาเวลาว่างหลังเลิกงานกับวันหยุดมาเปิดร้านขายของออนไลน์ ร้านหลักๆของเจี๊ยบก็จะอยู่บน eBay กับ Etsy และเจี๊ยบก็มีร้านน้ำจิ้มบ้างกระจุกกระจิก เพื่อนๆวันนี้เจี๊ยบมาพร้อมกับรายงานผลประกอบการยอดขายเหมือนเช่นเคยนะคะ เป็นช่วง สิบ วันแรกของเดือนธันวาคมค่ะ หน้าตาประมาณนี้ ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวแล้วก็มีความพึงพอใจพอสมควรค่ะ เพราะว่ายอดขายค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้ก็เลยคัดมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆ เริ่มจากวันแรกนะคะ วันที่ หนึ่ง ธันวาคมค่ะ ขายได้ทั้งหมด สี่ รายการนะคะ จะยกมาเล่าให้ฟังแค่หนึ่งรายการเป็นตัวที่ขายออกค่อนข้างจะเร็วนะคะเพื่อนๆ ตัวแรกค่ะ ขายได้อยู่บน eBay เป็นพวงกุญแจเล็กๆ น่ารักน่าเอ็นดูตัวนี้นะคะ เป็นงานญี่ปุ่นค่ะ เจี๊ยบซื้อจากโกดังญี่ปุ่นที่ไทย หิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยกันนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา ห้าสิบ เซนต์ ขายได้อยู่ที่ราคา สิบสาม เหรียญ กำไรประมาณ สิบสอง เหรียญกับ ห้าสิบ เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สิบหก วันหลังจากที่ลงสินค้าขายไปค่ะ เพื่อนๆคะบอกนิดนึง บอกหลายทีและบอกอีกครั้งนึงเหอะว่าพวกงานชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยอยากจะแนะนำ ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดี ยังแบบคิดไม่ตกอะไรเงี้ย พวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเงี้ย ข้อได้เปรียบของเขาก็คือว่าการดูแลจัดเก็บรักษาต่างๆค่อนข้างจะง่าย แล้วก็เรื่องของค่าขนส่งก็จะไม่ใช่ประเด็นเลย ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดยังคิดลังเลอยู่อะไรเงี้ย ก็ลองว่าตัดสินใจดูไหมว่าลองเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือเพื่อนๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยต้นทุนเขาค่อนข้างจะถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขายไม่ได้จริงๆอ่ะ ต้นทุนเราก็จะไม่ได้จมลงไปเยอะนะคะ เพื่อนๆอันนี้ให้เป็นแบบเป็นข้อมูลไว้ค่ะ ถัดไปนะคะ วันที่สองธันวาคมขายได้ทั้งหมด ห้า รายการ เดี๋ยวจะยกมาเล่าให้ฟังสักหนึ่งรายการนะคะ นั่นก็คือ กางเกงยีนส์ยี่ห้อ Wrangler ค่ะ ตัวนี้บอกก่อนว่าเจี๊ยบขายได้อยู่บน Poshmark ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในโซนอเมริกาหรือว่าแคนาดาอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับ Poshmark นะคะ เขาเป็นหนึ่งในร้านน้ำจิ้มของเจี๊ยบที่ขายค่อนข้างจะดีพอสมควร สินค้าทุกตัวที่เจี๊ยบลงบน eBay เจี๊ยบก็ copy มาลงที่ Poshmark เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเพื่อนๆบอกว่ายังไม่ได้ขายที่ Poshmark ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตัวสินค้ามีความใกล้เคียงกันฟังไว้เอาไปประยุกต์ใช้ด้วยกันได้อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา สี่ เหรียญ ขายได้อยู่ที่ราคา ยี่สิบสอง เหรียญ กำไรประมาณ สิบแปด เหรียญค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ สาม เดือนนะคะ เพื่อนๆบอกนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากขายพวกกางเกงยีนส์อะไรเงี้ย คือถ้าเป็นพวกแบบขา skinny ขารัดๆอะ อันนั้นคือปกติขายได้เรื่อยๆ เขาอยู่กันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าที่เจี๊ยบ มีประสบการณ์แล้วรู้สึกว่าขายค่อนข้างจะดีออกเร็วเนี่ยก็คือเป็นพวกเนี่ยค่ะ ขาม้านิดนึง boot cut นะคะ คือแบบขากว้างหน่อยนึง แล้ว keyword ที่ใช้ก็จะเป็นพวกคำที่แบบว่า เอ่อ คาวบอย cowgirl พวกนี้ค่ะเพื่อนๆ western อย่างเงี้ย คือเป็น เป็น เป็นลักษณะของ เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะขายดีนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่เจอมานะคะ ถัดไปวันที่ สาม ธันวาคมค่ะ ขายได้ สอง รายการนะคะ ขออวดทั้งสองรายการเถอะ <laughs> เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันค่ะ รายการแรกนะคะ ขายได้อยู่บน eBay ค่ะ เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ เดี๋ยวให้ดูกับมือเจี๊ยบนี่ จับอยู่ประมาณนี้ค่ะ เป็นตุ๊กตาของเด็กเล่นนะคะ แล้วเวลาเขย่าเขย่าจะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เป็นของเด็กเล่นอย่างแน่นอนตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา ยี่สิบห้า เซนต์ จริงๆแล้วคือเจี๊ยบซื้อมาแบบ เขาขายเหมามาในถุงมันมีหลายอย่างมากมาย แล้วเจี๊ยบก็มาลงทยอยลงทีละชิ้นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้นทุนจริงๆต่อหน่วยคือแทบจะไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ใส่ไว้ ยี่สิบห้า เซนต์ขำๆ ขายได้ราคา ยี่สิบเอ็ด เหรียญกับ สี่ เซนต์ค่ะ กำไรกลมๆประมาณ ยี่สิบ เหรียญกับ เจ็ดสิบเก้า เซนต์ ตัวนี้เจี๊ยบใช้เวลาขายอยู่ สี่ วัน เท่านั้นเอง หลังจากที่ลงสินค้าไปนะคะ ก็ยังตกใจว่า เฮ้ย ทำไมออกเร็วขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะ เคยมีให้ ให้ลูกเล่นแล้วหายไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเดาเอานะคะ แต่คือออกเร็วมากเลยเพื่อนๆ แค่ สี่ วันเอง นะคะ ถัดไปอีกรายการหนึ่งของวันที่ สาม นะ ที่ขออนุญาตอวดนะเพื่อนๆนะ ขายได้อยู่บน Etsy ค่ะ สินค้าของเจี๊ยบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขายบน Etsy เป็นงานที่จับต้องได้นะคะ เป็นงานเก่างานแก่งานสะสมงานหายากอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เพื่อนๆบอกให้เข้าใจตรงกันก่อน ตัวนี้เป็นหนังสือค่ะ เกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ ไบเบิลนะคะ เขาจริงๆเขามีเป็นเซต เจี๊ยบมีไม่ครบทั้งเซต คือไปเจอ ทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่ หกเจ็ด เล่มเนี่ย เจี๊ยบเจอ แบบไปครั้งหนึ่งเจอที่ร้านเดิมร้านเดียวกันนะคะ ไปครั้งแรกเจอสามเล่ม ครั้งที่สองเจออีกสองเล่ม ครั้งถัดมาเจออีกหนึ่งเล่มอะไร คือแบบตอนแรกที่ได้มาก็ว่าจะลงเลย แล้วเออลองดูซิกลับไปใหม่ ก็เนี่ยค่ะ ไป สองสาม รอบถึงได้มาทั้งหมดเจ็ดเล่ม แต่ก็ยังไม่ครบนะคะ จริงๆยังมีขาดไปอยู่ เจะมีสอง สี่ ห้า เออ เล่มหนึ่งกับเล่มสามจะไม่มีนะคะ แต่ว่าก็มีคนมาซื้อไปเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบอยู่ที่ สาม เหรียญ ขายได้อยู่ที่ราคา สามสิบเจ็ด เหรียญกับ ยี่สิบเจ็ด เซนต์ กำไรประมาณ ยี่สิบหก เหรียญกับ แปดสิบ เซนต์ แล้วที่สำคัญคือเจี๊ยบใช้เวลาขายหลังจากที่ลงของไปเนี่ย สิบ วันก็ขายออกเลยค่ะ นะคะ สิบ วัน คือตอนที่เจอเนี่ย ซื้อมาด้วยความมั่นใจเพื่อนๆ <laughs> ว่าต้องขายได้ เพราะว่าเป็น เป็นหนังสือนิทาน ไม่ใช่นิทานสิ เป็นหนังสือเกี่ยวกับไบเบิลที่เป็นภาพ เดี๋ยวให้ดูข้างใน เขาจะเป็นรูปภาพสีสันสวยงามเพื่อนๆ คือเหมาะกับอ่านให้ อ่านให้เด็กๆฟังอะนะคะ สภาพก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ในที่ปกเห็นไหม มีรอยเยินนะคะ อยากจะให้ดูรูปนิดนึง ข้างในมีไหมนะ เป็นภาพสีค่ะ ประมาณนี้คือภาพสวยแบบเด็กๆน่าจะชอบ แต่ว่าที่เจี๊ยบมั่นใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ เทศกาลคริสต์มาสกำลังใกล้เข้ามาใช่ไหมคะ หนังสือประมาณแนวแนวนี้เป็นอะไรที่เหมาะกับช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เจี๊ยบก็เลยมีความค่อนข้าง มั่นใจพอสมควรอะ แต่ก็คือไม่คิดว่าโหสิบวันเองอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็รู้สึกว่าอืมดีนะคะ ก็ถึงบอกว่าขออนุญาตอวดทั้งสองรายการที่ขายได้ของวันที่สามนี้นะคะ โอเค ถัดไปค่ะ วันที่สี่ธันวาคม ขายได้สามรายการค่ะ ขอยกมาเล่าให้ฟังหนึ่งรายการนะคะ ไม่ได้เพราะว่าขายเร็วนะ แต่ว่าเพราะสาเหตุอื่น เขาเอ่ออันดับแรกเจี๊ยบขายได้บน Etsy นะคะ แล้วก็เป็นหนังสือนิทานเด็ก ที่เจี๊ยบอยากจะยกมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเพื่อนๆขอให้ดู รูปภาพประกอบนะคะ ก็จะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้มีความเยินมากเพื่อนๆ นี่ดูปก ปกยังไม่หลุดจากตัวก็จริง แต่ว่าข้างในเนี่ย หน้าที่เป็นปกรองหน้านี้คือมีกระดาษเขาเรียกอะไรหลุด คือสภาพมันไม่ใช่มันไกลจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเยอะเพื่อนๆ มันมีความหลุดลุ่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ลูกค้าเห็นนะว่ามีบางหน้าที่หลุดออกมาแบบนี้นะสภาพ แล้วพอดูตัวหนังสือนะเพื่อนๆ ที่สันหนังสือเห็นไหมคะ เนี่ยคือสภาพแบบตัวหนังสือคือหลุดออกมาแล้วอะเพื่อนๆดูนี่คือนี่คือหนังสือนะ นี่คือปกสันปกอะเห็นไหมคะ หลุดออกมาแบบนี้แล้ว เป็นหนังสือเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ คือ ก็ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยเป็นพ่อแม่ซื้อไปอ่านให้ลูกฟัง หรือว่าพ่อแม่เคยมีสมัยตัวเองเป็นเด็กแล้วอยากซื้อไปเก็บหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะคะ เพียงแต่ว่าคือจะรู้สึกว่า อืม ก็ยังมีคนอยากได้นะหนังสือที่สภาพแบบนี้เพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา ยี่สิบห้า เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา สิบเจ็ด เหรียญกับ หกสิบเจ็ด เซนต์นะคะ กำไรประมาณ สิบเจ็ด เหรียญกับ สี่สิบสอง เซนต์ ที่บอกไปว่าไม่ได้ออกเร็วนะคะ ตัวนี้ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ หก เดือนค่ะนะคะ หก เดือน ซึ่งก็ถือว่าไม่เร็วแต่ก็ถามว่าช้าไหม มันก็ไม่ช้าที่สุด มันเคยมีช้ากว่านี้เพื่อนๆ นี่คือ ด้วยสภาพหนังสือประมาณนี้ แล้วขายได้ในราคาเท่านี้ ออกภายใน หก เดือน จะว่ามันก็ไม่แย่นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ยกมาเล่าให้ฟัง ถึงบอกว่าบางทีเราไม่รู้จริงๆ เพื่อนๆ ว่า สินค้าเก่าแก่เยินที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนขยะแล้วในบางครั้งอะนะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเขากำลังมองหาตามหาอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่า อย่ามองข้ามอะค่ะ ลองหาข้อมูลพิจารณาหลายๆอย่างประกอบกันนะคะ โอเค ถัดไปวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ขายได้ ห้า รายการค่ะ เดี๋ยวจะยกมาเล่าให้ฟัง สาม รายการ เพราะว่าเขาขายออกค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ รายการแรกขายได้อยู่บน Etsy อีกแล้วค่ะ เป็นเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่เป็นงานเก่านะคะ ตัวนี้ ตั้งแต่ปี สองพัน ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา สอง เหรียญนะคะ ขายได้ที่ราคา สิบห้า เหรียญกับ ห้าสิบเจ็ด เซนต์ กำไรประมาณ สิบสาม เหรียญกับ ห้าสิบเจ็ด เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ สามสิบแปด วันค่ะ หลังจากที่ลงสินค้าไปก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะ เพราะว่าตัวดีไซน์ก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวานะ ปกติ ปกติ คือปกติมากอะเพื่อนๆ <laughs> โอเคค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ยังคงอยู่บน Etsy ค่ะ เป็นภาพรูปภาพน้องแมวอะนะคะ คือภาพเนี่ยเป็นภาพกระดาษ แล้วก็แปะอยู่บน เอ่อ เฟรมที่เป็น เป็นไม้นะคะ ตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา หนึ่ง เหรียญ ขายได้ สิบแปด เหรียญกับ สามสิบเจ็ด เซนต์ กำไรประมาณ สิบเจ็ด เหรียญกับ สามสิบเจ็ด เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สี่สิบหก วันนะคะ เพื่อนๆบอกนิดนึง บอกไปหลายครั้งแล้ว ขออีกทีเหอะว่า ถ้าเกิดเกี่ยวกับสัตว์นะคะ โดยทั่วไปนะ หมาหรือแมว หรือไม่ก็ทั้งหมาทั้งแมวเนี่ย เขาจะมีทีม มีแฟนคลับของเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่าไปเจอพวกสตอรี่เรื่องราวที่เกี่ยวกับหมาหรือว่าแมวอย่างเงี้ย จะว่าก็น่าจะลองซื้อมาลงดูนะคะ เพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งค่ะ วันที่ วันที่ห้าที่ขายได้อีกตัวหนึ่งที่ออกเร็ว ไปที่ Poshmark กันบ้าง เป็นกางเกงยีนส์ค่ะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา ห้า เหรียญ ขายได้อยู่ที่ราคา สี่สิบเอ็ด เหรียญ กำไรประมาณ สามสิบสี่ เหรียญกับ ห้าสิบ เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สามสิบหก วันเท่านั้นเองค่ะนะคะ กางเกงยีนส์ตัวนี้เขามีลูกเล่นเพื่อนๆดูตรงป้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นงานปัก แล้วก็มีการเดินเส้นเดินอะไรเงี้ย คือเป็นงานที่มี มีดีเทล มีรายละเอียดอะค่ะ ถัดไปค่ะเพื่อนๆวันที่ หก ธันวาคมนะคะ ขายได้ทั้งหมดเนี่ย ห้า รายการ เดี๋ยวว่ายกมา หนึ่ง รายการก็แล้วกัน ตัวที่ออกเร็วที่สุดของวัน ขายได้อยู่บน eBay ค่ะ เป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ ตัวนี้ต้นทุน สาม เหรียญ ขายได้ที่ราคา ยี่สิบ เหรียญ กำไรประมาณ เอ่อ สิบเจ็ด เหรียญนะคะ ขายออกภายใน แปดสิบห้า วันค่ะ หลังจากที่ลงสินค้าไป ไม่ถึงกับเร็วมาก แต่ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้คือขายเร็วที่สุดของวันนี้ค่ะ ตัวอื่นก็จะอยู่ประมาณขายได้หลังจากที่ลงไป ห้า เดือน หก เดือน เจ็ด เดือนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้แค่ แปดสิบห้า วันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ โอเค ถัดไปวันที่ เจ็ด กันบ้างนะคะ ขายได้ทั้งหมดเนี่ย สี่ รายการ ยกมาเล่าให้ฟังได้ สอง รายการค่ะ แล้วก็ขายได้บน Etsy ทั้งคู่เลย ตัวแรกค่ะเพื่อนๆ เป็น เนคไท นะคะ อยากให้ดูดีไซน์ใกล้ๆค่ะ เขามีคอนเซปต์ เห็นไหมเอ่ย เป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับอะไร หนังสือค่ะ เป็นชั้นหนังสือ หนังสือเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับชั้นหนังสือเยอะแยะมากมายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ซึ่งอันเนี้ย keyword ที่เจี๊ยบใช้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคนอ่านหนังสือ เอิ่ม ห้องสมุด บรรณารักษ์ อะไรพวกนี้ค่ะ keyword ที่เจี๊ยบใช้ ซึ่งเพื่อนๆจาก ประสบการณ์ที่ขายเนคไทมานะ ช่วงหลังเจี๊ยบเริ่มคิดว่านะ คิดว่า <laughs> คิดว่าเริ่ม เริ่มจับทางได้มากขึ้นจากเดิมคือเวลาซื้อเนคไทก็จะเน้นตามความชอบของเราก็จะดูแบบว่าลายพวกดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่คุณผู้ชายเนี่ยเขาจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะมองในเรื่องของคอนเซปต์ เรื่องของ story เรื่องราวซะมากกว่าที่จะขายได้นะคะ หลังๆเจ๊ก็เลยพยายามมองในเรื่องของคอนเซปต์ให้มากขึ้นนะคะ ดอกมงดอกไม้นี่คือตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ก็ตัวนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับหนังสือเนาะ ต้นทุนเจี๊ยบมาหนึ่งเหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา สิบแปด เหรียญกับ สามสิบเจ็ด เซนต์ กำไรประมาณ สิบเจ็ด เหรียญกับ สามสิบเจ็ด เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ เจ็ด วันเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่ลงสินค้าไปนะคะ อีกตัวหนึ่งเพื่อนๆของวันที่ เจ็ด ที่ขายได้นะ ยังคงอยู่บน Etsy แล้วก็ยังคงเป็นเนคไทค่ะ ให้ดูรูปใกล้ๆว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับ ตีกอล์ฟค่ะ golfer คนเล่นกอล์ฟนะคะเพื่อนๆ ก็ตัวนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะว่า ช่วงหลังซื้อไทมาขายเนี่ยเจี๊ยบดูคอนเซปต์เป็นหลักค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันช่วยได้จริงๆนะกับยอดขายเนี่ย ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา หนึ่งเหรียญ ขายได้ที่ราคา สิบหก เหรียญ เก้าสิบเจ็ด เซนต์ กำไรประมาณ สิบห้า เหรียญ เก้าสิบเจ็ด เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ เจ็ด วันเท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลยค่ะ เจ็ด วันเลยนะคะ ก็เพื่อนๆ วันที่ เจ็ด ขายได้ทั้งหมด สี่ รายการ อวดได้ สอง รายการที่เล่าให้ฟังไปนะคะ ออกภายใน เจ็ด วันทั้งคู่เลยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ โอเคค่ะ ถัดไปวันที่ แปด ขายได้ สอง รายการค่ะ อืม ไม่มีตัวไหนอวดได้เลย เพราะว่าเขาอยู่กับเจี๊ยบแบบว่า อืม ตัวหนึ่ง แปด เดือน ตัวหนึ่ง เก้า เดือนค่ะ ก็ขออนุญาต ข้ามไปแล้วกันนะคะ ไปวันที่ เก้า กันเลยดีกว่า วันที่ เก้า ขายได้ทั้งหมดเนี่ย สี่ รายการค่ะ ออกเร็ว หนึ่ง รายการ แล้วก็ขายได้บน Etsy อีกแล้ว แล้วก็ เป็นเน็กไทอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยเห็นนะ ต้องอดไม่ได้ต้องโม้ว่าตอนหลังเนี่ยเราเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะว่าลายเป็นเกี่ยวกับอะไร นี่เลยค่ะ เป็นเกี่ยวกับ อ่า เขาเรียกอะไรอะ โลกใต้น้ำอะค่ะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นปะการัง เป็นหอย เป็นปลา เป็นเต่า เป็นนู่นนี่คือคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับโลกใต้ทะเลลึกอย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆ นะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา หนึ่ง เหรียญ ขายได้ที่ราคา สิบสี่ เหรียญ กำไร ไม่ใช่ พูดผิดค่ะ ต้นทุน หนึ่ง เหรียญถูกแล้ว ขายได้ที่ราคา สิบแปด เหรียญกับ สามสิบเจ็ด เซนต์ กำไรประมาณ สิบเจ็ด เหรียญกับ สามสิบเจ็ด เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ สิบสี่ วันค่ะ นะคะ สิบสี่ วันก็อาจจะช้ากว่าทายสองอันเมื่อกี้นี้นิดนึง แต่ก็ยังถือว่าเร็วมากนะคะ เพราะว่าแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นเองเพื่อนๆ ต่อไปวันสุดท้ายที่ยกมาในวันนี้วันที่ สิบ นะคะ ขายได้ทั้งหมด สิบสอง รายการ เย้ <laughs> จะยกมาเล่าให้ฟัง สอง รายการค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน รายการแรกขายได้บน Etsy ค่ะ เป็นเน็กไทอีกแล้ว ไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นค่ะ เป็นหนังสือ เป็นหนังสือเนื้อหาเกี่ยวกับทนาย เกี่ยวกับการขึ้นโรงขึ้นศาล แต่ว่าเขาเอา เขาเอามาเขียนเล่าเป็นการ์ตูนขำๆนะคะ นะคะ อันนี้คือเจี๊ยบเห็นแล้วเจี๊ยบรู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะกับซื้อไปเป็นของฝากของขวัญให้กับคนที่อยู่ในวงการเนี่ยค่ะ ทนายศาลอะไรพวกนี้ คือรู้สึกว่าเออมัน มันมีความน่าสนใจนะคะเพื่อนๆ ก็เลยตัดสินใจสอยเขามาค่ะ ต้นทุน ห้าสิบ เซนต์ ขายได้ที่ราคา เอ่อ สิบแปด เหรียญ สามสิบเจ็ด เซนต์ กำไรประมาณ สิบเจ็ด เหรียญกับ แปดสิบเจ็ด เซนต์ ตัวนี้ขายออกภายใน สิบหก วันเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวเจี๊ยบแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเร็วเพื่อนๆ อย่าลืมนะเจี๊ยบบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าสินค้าของเจี๊ยบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บน Etsy เนี่ยเป็นงานที่จับต้องได้งานเก่าแก่สะสมงานหายากงานที่อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่จะมาตามหาสินค้าประมาณนี้จะค่อนข้างมีน้อยมีจำกัดเมื่อเทียบกับกลุ่มคนที่ตามหาพวกงานแฟชั่นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าหลายตัวมากของเจี๊ยบบน Etsy อยู่กับเจี๊ยบนานเป็นเรื่องที่ปกติเข้าใจได้รับได้โวยวายนิดหน่อยไม่ถึงกับเยอะนะคะ <laughs> แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีอีกเยอะแยะมากมายหลายตัวบน Etsy ที่เจี๊ยบขายออกเร็วเพื่อนๆ ก็เนี่ยวันนี้ที่ยกมาเล่าให้ฟังเนี่ยหลายตัวเนาะที่บน Etsy แล้วก็ออกค่อนข้างจะเร็วเร็วมากนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า คือมันก็หลายอย่างประกอบกันแหละเพื่อนๆเอาจริงๆบางทีเจ๊ก็แอบโม้นะว่าเออเราก็มองตลาด เป็นมากขึ้นเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีเรื่องของความโชคดีด้วยแหละว่า คนที่เขาตามหาสินค้าตัวนี้มาเจอกันกับของของเจี๊ยบอะค่ะคือมันก็หลายอย่างประกอบกันเพื่อนๆแต่ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าใครสนใจทำ Etsy แล้ว กลัวว่าสินค้าจะอยู่นานของจะขายยากอะไรเงี้ยคืออย่าอย่าเพิ่งคิดลบไปขนาดนั้นค่ะมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะคะ โอเคเพื่อนๆสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ยกมาเล่าให้ฟังของวันที่สิบนี้ขายได้อยู่บน eBay ค่ะ นั่นก็คือ หัวเข็มขัดค่ะอันนี้มาแต่หัวนะคะไม่ได้มีตัวมาด้วยเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงาน limited edition นะคะคือพลิกข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเป็น limited edition ทำมาแค่ สองพัน ชิ้นชิ้นนี้เป็นชิ้นที่หกร้อยเก้าสิบสองมั้งคะถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ ยังมีซีลพลาสติกมาเลยค่ะแล้วก็คอนเซปต์ก็คือเป็นเกี่ยวกับรัฐอาร์คันซอซึ่งเป็นรัฐหนึ่งทางใต้ของประเทศอเมริกานะคะก็มีรูปหมูป่า เป็นเหมือนกับว่าสัญลักษณ์ของรัฐนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะ ต้นทุนเจี๊ยบมา เท่าไหร่นะคะขอดูโพย <laughs> ห้าเหรียญค่ะขายได้อยู่ที่ราคา ห้าสิบเอ็ดเหรียญกำไรประมาณสี่สิบหกเหรียญใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สิบเอ็ดวันเท่านั้นเองค่ะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็เนาะย้ำอีกทีวันที่สิบขายได้สิบสองรายการยกมาเล่าให้ฟังสองรายการนี้นะคะ ก็ที่เล่าให้ฟังไปนะคะเพื่อนๆเป็นยอดขายของช่วง หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนะคะซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วเจี๊ยบรู้สึกว่านี้เนี่ยไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเป็นพนักงานประจำทำงานบริษัทเนาะ เอาเวลามาทำร้านแค่วันละแบบ สามสี่ ชั่วโมงก็เยอะแล้วบางวันไม่ถึงด้วยซ้ำเพื่อนๆนะคะแล้วมันก็จะมีบางช่วงก่อนหน้านี้ที่ยอดขายแบบกระปุดกระปิดมาก <laughs> แต่ว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยค่ะยอดขายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะซึ่งอันนี้เจี๊ยบก็มั่นใจว่ามันเกี่ยวข้องกันกับช่วงของเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังใกล้เข้ามาค่ะถ้าใครที่ยังขายไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยดีหรือว่ายังไม่ได้ลงขายเลยไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆสิ้นปีละเดี๋ยวว่ากันใหม่ปีหน้าก็แล้วกันนะคะเจี๊ยบเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ